สวัสดีค่ะ หมอบัวจาก Botiya Clinic ค่ะ เนี่ยหลาย ๆ ท่านนะคะ ชอบมาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เจ็บบริเวณส้นเท้า เจ็บมากเลยค่ะ เวลาที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เหยียบเตียงเหยียบพื้นปุ๊บโอ้โหรู้สึกเหมือนมีเข็มแทงเข้ามาที่บริเวณส้นเท้าแบบเจ็บมากๆ หรือกลางวันนะคะนั่งนานๆ ดูทีวีสัก สองสาม ชั่วโมงลุกขึ้นมายืนพอเหยียบพื้นจังหวะแรกเท่านั้นแหละก็รู้สึกเลยว่าเจ็บ อาการตรงนี้เนี่ยค่ะ เราเรียกว่าโรครองช้ำนะคะ รองช้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากตัวเอ็นตรงบริเวณนี้ค่ะ ที่มันมาหุ้มปุ๊บตรงเนี้ยมีการอักเสบเกิดขึ้นทำให้เวลาที่เราลงน้ำหนักที่บริเวณส้นเท้าตรงนี้ทำให้เรารู้สึกเจ็บ อาการตรงนี้สามารถคลายได้ไม่ว่าจะเป็นไปนวดค่ะ นวดไทยเราสามารถนวดคลายบริเวณกล้ามนี้ได้ การประคบร้อนเราสามารถประคบร้อนเองก็ได้ค่ะ หรือว่าแช่เท้าในน้ำอุ่น ยืดกล้ามเนื้อเท้าบ่อยๆ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ หรือในทางแพทย์แผนจีนก็สามารถทำการลมยาทำการฝังเข็ม ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการตรงนี้ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการนวดทุยหนาของแพทย์แผนจีนก็สามารถรักษาอาการนี้ได้ด้วยนะ ทีนี้เนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดอะค่ะ อย่างแรกเลยอาจจะต้องดูเรื่องน้ำหนักค่ะ น้ำหนักตัวของเราอะมีน้ำหนักที่เยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะน้ำหนักที่เยอะเนี่ยการที่เราทิ้งน้ำหนักลงไปตรงเนี้ยก็ทำให้ตรงเนี้ยมีการอักเสบได้ง่ายขึ้น หรือบางคนชอบยืนหรือชอบเดินนานๆ หรือรองเท้าค่ะ พื้นของรองเท้าอาจจะไม่ได้ support หรือว่า ช่วยในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักของเราได้ดีมากพอ บางคนชอบออกกำลังกายมากๆ แต่ว่าพื้นของรองเท้าไม่ดีหรือรองเท้าไม่เหมาะกับการออกกำลังกาย ก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกัน หากมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ